แม่กินยังไงแต่นี่ถึงแข็งแรง
แม่กินแบบเม็ด
อืม
ข้าว 5 เม็ดแรง5 เม็ด
อ่า
ไอ้คนที่เขาประหยัดนะเขากินเป็นน้ำหยอดทีละนิดละนิดมันเป็นสมบัติอะไร
อืม
Wow.
ยา
อืมเสียยาไปเปล่า
แต่ แม่ เออแม่กินคันแม่กินแบบน้ำน่ะ แม่กระดกเลยทีละครึ่งขวดเลย
Wow.
เออกันกินแบบนั้นน่ะ
กุ้ง
อืม
ขวด
ไหนไหนลองยกมาให้ดูดูขวดยังไงกินยังไง ที่ว่ากระดกนี่แบบนี้เนี่ยแบบนี้นี่ที่เป็นน้ำเนี่ย
เออ เออกระดก
อืม
กระดกทีละครึ่งขวดเลยเนี่ย
เลย กินได้ครึ่งขวดเลยไม่ต้องยอมมัน
เนี่ย
แพงขวดหนึ่ง300
อืม
กว่าบาทหนึ่งมันจะแพงไหมแต่ขวดละพันสองพันกินมาแล้วมันไม่เห็นมีประโยชน์
อืม นั่น
เออ
โอ้
ยายกินแบบเม็ด
คาออยเขานี่แน่นอนนะ
นี่
แต่มันดีจริงๆว่ากุ้งนี่ไม่เวียนหน้าไม่เวียนตา
กุ้งเอากุ้งเอาแบบเม็ดนะ
ยายแอล
อันนี้
นะ
ก็ไม่เวียนเด้เนี่ย
ไหนที่นี่เดี๋ยวอย่างเม็ดดูมันไหนขอดูแบบเม็ดดูเป็นยังไง
ของยายแอลก็มี ก็ซื้อก็อีน้อยก็เพิ่งเมิด
เอา เอาขวดแบบเล็กไง
ก็เลยพอดีไปขอแบ่งปลาแก้ว
นี่นี่แบบ
เ
แก
นี้เนี่ย
ออ
ห้าเม็ดเลย
อ่า
เช้าห้าเย็นห้าเลยเนี่ย
เออ เก้าห้าเหรียญห้าแต่นี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเม็ด
ไปแบบนี้ยายแอลยายแอลกินเลย
ที่แล้วไปหาหมอ
ยายแอลก็กินแบบนี้เนี่ย
ทำงานนี่อึดเลยจริง
ไปหาหมอหมอ ไปหาหมอไอ้ปีที่แล้วนะ กินทิพย์เม็ดเลย
ๆนั่นแหละ
ไปหาหมอ หมอหมอใหญ่ด้วยหมอผู้ชาย
เพราะแต่ขวด แกตั้งเป็นแถว
โอ้โห
ขวดตั้งเป็นแถว
คนอายุตั้งแต่ 10 กว่าปี ตรวจหาโรคมันเจอเลย
อืมสุด
พักก่อนนะ
กินนอนหรือกินทำงานนะแม่
ยอด
เออ
ดู
แม่
นะ
กินหลายๆกินนอนหรือกินทำงาน
เอาดูหน้าแกเถอะดูหน้าดูผิวแกน่ะดูผิวแก
อันนี้หมอก็งึดนะ หมองึดอย่าง
ผิวพรรณแกหน่อย
หมอในโรงพยาบาลบสงึดมันละเมื่
มาโรงพยาบาล
อโรงพยาบาล คนเจาะคอ อายุตั้งแต่10 กว่าทำไมตาย เขาอายุ50 60ตายหมดแล้ว หมอก็เงึด
สะดือแม่แข็งแรง
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
แต่ว่ามันดีจริงๆยายแอลว่ากุ้งเป็นคนเวียนหนาเป็นคนเวียนหนาแล้วก็ตื่นเช้ามานี่สมองนี่มันจะ
อืม
ไปอัม
ทื่อ เดี๋ยวนี้
เป็นไอ้อย่างก็
เดี๋ยวนี้พอเองจะทำอะไรแล้วเองนึกได้
อืม
เราจะทำงานแบบมันจะเห็นไหมเอง
อัมพฤกษ์อัมพาตล่ะ
อ๋อแล้ว
อืม
ทำงานเหนื่อย
มันขวดเท่าไหร่แม่
ปากบิดแขนตาย
375
โอ้มัน
อืม
แต่
ก็ไม่ได้
ไปหาหมอเซนเมรี่
ว่าถ้าเราซื้อช่วงโปร
พอหาหยุดแล้วก็มากลับมา
อ๋อมันก็ไม่ได้แพงนะเนาะ
ไม่แพงกินได้
บ้าน หมอเซนเมรี่นัดให้ไป ยายไปทำบุญอะไรมาหมอถาม
โอ้1,000ได้ตั้ง หลายอะไรตั้งสามกระปุกเลย
โรคพันนี้น่ะร้อยทั้งร้อยพันทั้งมันนั่นนะ ไม่หายเป็นปกติแล้วมีพิรุธ อันนี้หมอไม่รู้ว่ายายเป็นทางไหน ไม่มีพิรุธเลยว่ะ อ้าวหมอก็เงืดพอหมอคือกัน
อันนี้กิน